คณะกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาเรียกร้องสปสช.รับผิดชอบปัญหาค้างจ่ายงบประมาณโรงพยาบาลหลังเกิดวิกฤตสภาพคล่องกระทบสิทธิประชาชน คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภานำโดยนายประพลตั้งศรีเกียรติกุลประธานคณะกรรมาธิการนายวีรพันธ์สุวรรณามัยรองประธานคณะกรรมาธิการพร้อมคณะร่วมแถลงเรียกร้องขอให้สปสช.แสดงความรับผิดชอบต่อปัญหาการค้างจ่ายงบประมาณให้โรงพยาบาลทั่วประเทศหลังเกิดวิกฤตสภาพคล่องกระทบสิทธิประชาชนณห้องแถลงข่าวชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาฝั่งสภาผู้แทนราษฎรโดยคณะกรรมาธิการมีความห่วงใยอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศประสบภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงินเนื่องจากความล่าช้าและไม่ชัดเจนในการเบิกจ่ายงบประมาณของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ซึ่งกระทบต่อการจัดบริการการจัดซื้อยาเวชภัณฑ์และการบริหารค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์อย่างกว้างขวางซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ได้รับข้อร้องเรียนจากหลายโรงพยาบาลคือระบบบริหารงบประมาณของสปสช.ที่ยังคงใช้แนวทางงบประมาณแบบปลายเปิดซึ่งมีลักษณะการจัดสรรและคำนวณงบประมาณย้อนหลังหลังจากสิ้นปีงบประมาณแล้วทำให้หน่วยบริการไม่สามารถวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและต้องรับภาระค่าใช้จ่ายล่วงหน้าโดยไม่ทราบจำนวนเงินที่จะได้จริงส่งผลให้หลายโรงพยาบาลประสบภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงินและเกิดผลขาดทุนสะสมต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังพบการทุจริตในโครงการคลินิกชุมชนอบอุ่นและเจ็ดนวัตกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาทิการปลอมแปลงข้อมูลบริการเพื่อเบิกเงินหรือแจ้งผู้ป่วยปลอมทำให้สปสช.ต้องเรียกเงินคืนหลายร้อยล้านบาทแต่ยังไม่ชัดเจนว่าดำเนินการทางคดีหรือตรวจสอบโปร่งใสเพียงใดซึ่งคณะกรรมาธิการได้เชิญผู้บริหารสปสช.มาชี้แจงแต่พบหลายประเด็นไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในพื้นที่สร้างความไม่เชื่อมั่นต่อระบบบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพสถานการณ์นี้เป็นวิกฤตความเชื่อมั่นต่อระบบหลักประกันสุขภาพของชาติหากโรงพยาบาลขาดสภาพคล่องจนกระทบบริการสิทธิประชาชนกำลังถูกบั่นทอน คณะกรรมาธิการจึงขอเรียกร้องให้สปสช.แสดงความรับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร่งด่วน สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง เปิดเผยข้อมูลงบประมาณที่ค้างจ่ายต่อโรงพยาบาลทุกแห่งอย่างโปร่งใส สอง เร่งรัดการจ่ายเงินให้โรงพยาบาลที่มีภาระหนัก โดยเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไประดับจังหวัด สาม จัดทำรายงานสถานะทางการเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้ชัดเจน และ สี่ ยุติการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน หรือไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจน รอบด้าน และมีหลักฐานยืนยันได้ คณะกรรมาธิการจะได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการศึกษาการบริหารงบประมาณของสปสช.และผลกระทบต่อโรงพยาบาลของรัฐขึ้นโดยเร่งด่วน เพื่อดำเนินการศึกษาและตรวจสอบเชิงระบบ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการละเลยต่อปัญหาที่ส่งผลต่อชีวิตและสิทธิของประชาชน ทั้งนี้คณะกรรมาธิการจะตั้งคณะอนุกรรมาธิการศึกษาการบริหารงบประมาณของสปสช.และผลกระทบต่อโรงพยาบาลของรัฐขึ้นโดยเร่งด่วน เพื่อเป็นการตรวจสอบเชิงระบบให้สาธารณชนได้รับทราบข้อเท็จจริง และจะรายงานผลต่อประธานวุฒิสภาเพื่อพิจารณามาตรการต่อไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ